เคยสงสัยไหมทำไมเราวาดรูปไม่สวย ทำไมเราวาดรูปไม่เก่ง แต่ถ้าอยากเก่งต้องหลักสูตรนี้เลยครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวาดเส้นพื้นฐาน หลักสูตรระยะสั้น สาขาวิชาศิลปะดิจิทัล คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วิชานี้เน้นศึกษาประวัติความเป็นมา ทฤษฎีในการวาดเส้นพื้นฐาน และฝึกปฏิบัติสร้างผลงานจากเทคนิคพื้นฐานการวาดเส้นแบบต่างๆ การใช้เส้น การให้น้ำหนัก ความเข้มของแสงและเงา ด้วยเครื่องมือสำหรับการวาดเส้น โดยเน้นความงามและโครงสร้างองค์ประกอบของรูปทรง เพื่อสร้างทักษะในการนำไปประยุกต์ใช้ เป็นพื้นฐานในด้านศิลปะแขนงต่างๆ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรคือ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในประวัติความเป็นมา ทฤษฎีในการวาดเส้นพื้นฐาน มีความรู้ความสามารถและมีทักษะทางการวาดเส้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีเจนคติที่ดีต่อการเรียนทางด้านศิลปะ และเพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ด้านการวาดเส้นพื้นฐาน ไปใช้ในการเรียนศิลปะแขนงต่างๆ ใครสามารถเรียนได้บ้างครับ เรียนได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษาไทย นักศึกษาต่างชาติ และประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบศิลปะ รับทุกสาขาวิชา ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางด้านศิลปะมาก่อน รับหลักสูตรรุ่นละ 30 คนเท่านั้นครับ หลักสูตรนี้มี 5 หน่วยการเรียนรู้ คือ 1. เรียนรู้ประวัติความเป็นมา ความหมาย อุปกรณ์ การเตรียมพร้อม และหลักการวาดเส้น 2. เรียนรู้การวาดเส้นหุ่นนิ่ง 3. เรียนรู้การวาดเส้นทิวทัศน์ 4. เรียนรู้กายวิภาคศาสตร์ และ 5. เรียนรู้การวาดเส้นคน เช่น การวาดคนครึ่งตัว การวาดคนเต็มตัว ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง คนแก่ และเด็ก รวม 45 ชั่วโมงตลอดหลักสูตร เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ทั้งแบบออนไซต์และแบบออนไลน์ผ่าน BRU MOOC และเริ่มเรียนในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เป็นต้นไป หลักสูตรประกาศนียบัตรวาดเส้นพื้นฐาน มีคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรคือ รองศาสตราจารย์ ดร.อัครพล เนื้อไม้หอม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คัมภีรภาพ อินทนู อาจารย์ธนพล รามฤทธิ์ อาจารย์ ดร.จิรยุทธ ประเสริฐศรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อโศก ไทยจันทารักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงเกียรติ สมญาติ อาจารย์ประภาส ชัยเขต และอาจารย์ประชาธิป มากมูลครับ และพบกันภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ครับ